ก็สวัสดี ท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูธนพลนาคประดิษฐ์เด็กคุณครูไมโลนะครับ ในรายวิชา สุขศึกษาและพลศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ใน คลิปวิดีโอที่2นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องนะครับการสร้างนะครับและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่น ในเรื่องนี้นะครับ จะมี เนื้อหาการเรียนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไป เรียนใน สไลด์ต่อไปได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมารู้จักนะครับ สาระสำคัญนะครับที่เราจะเรียนในเรื่องนี้นะครับก็คือการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับผู้อื่นนะครับว่ามี สาระสำคัญอะไรนะครับสาระสำคัญของ เรื่องนี้ก็คือนะครับการรู้จักสร้างนะครับและรักษาสัมพันธภาพที่ดี กับสมาชิกในครอบครัวนะครับเพื่อน และก็บุคคลอื่น ในสังคมอาจจะทำให้เราเนี่ยดำรงชีวิตได้อย่าง มีความสุขนะครับเป็นที่รักและชื่นชมของ บุคคลอื่นนะครับในการทำงานกลุ่มนะครับให้ประสบความสำเร็จนั้นนะครับเราต้องอาศัย ความสามารถของสมาชิกในกลุ่มการยอมรับ ในความคิดเห็น นะครับความแตกต่างระหว่างบุคคล มีความรับผิดชอบและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในกลุ่ม นะครับใน ความสำคัญนี้นะครับอาจจะแบ่งออกเป็นความสัมพันธ์ของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพนะครับได้มีอยู่ 3 อย่างนะครับก็คือการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ2การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน นะครับแล้วก็สุดท้ายคือการสร้าง และรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่นนะครับ ใน3หัวข้อนี้นะครับเราจะได้เรียนกันใน วิดีโอนี้นะครับ เรามาดูความสำคัญของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพนะครับ มนุษย์เราเนี่ยนะครับ ต้องดำรงชีวิตร่วมกับ ผู้อื่นนะครับเริ่มตั้งแต่ที่บ้านของตนเอง นะครับที่โรงเรียน นะครับที่ทำงานดังนั้นนะครับทุกคนจึงควรมีน้ำใจ นะครับไมตรีและเอื้ออาทรต่อกันนะครับการสร้างและรักษาสัมพันธภาพนั้น กับบุคคลอื่นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนเราเนี่ยอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ต่อไป ในหัวข้อที่1นะครับการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวเป็นอันดับแรกเลยนะครับ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพ กับสมาชิกในครอบครัวนั้นนะครับ ข้อที่1นะครับอันดับแรกเลยมีความห่วงใย ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัว ตรงนี้นะครับก็คือ ควรจะมีความเอาใจใส่นะครับดูแลเอาใจใส่กันนะครับ ในบ้านนี้เนี่ยอาจจะมี ทุกคนมีหน้าที่นะครับนักเรียนของเราก็อาจจะมี หน้าที่ในการ ทำงาน เช่นอะไรอาจถูบ้านล้างจานนะครับประมาณนี้เท่าที่นักเรียนจะทำได้ นะครับ ข้อ2นะครับใช้เวลาว่างทำกิจกรรมหรือพูดคุยกับสมาชิกในครอบครัวเป็นประจำเวลาว่างอาจจะเช่นกินข้าวนะครับด้วยการพูดคุยกันนะครับหรืออาจจะวันหยุดอาจจะ มีกิจกรรมอาจจะปลูกต้นไม้หรือ อ่านหนังสือด้วยกันนะครับเป็นประจำ 3ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดตรงนี้ที่คุณครูบอกไปนะครับคือนักเรียนอาจจะ ช่วยเหลืองานในครอบครัวช่วยเหลือพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับแบ่งเบาภาระท่านนะครับเช่นอะไร กวาดบ้านนะครับถูบ้าน เลี้ยงน้องนะครับหรือรดน้ำต้นไม้นะครับเท่าที่นักเรียนทำได้อันไหนที่นักเรียนยังทำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องทำนะครับ ข้อ4ข้อนี้สำคัญนะครับ ควรจะพูดจาไพเราะอ่อนหวาน มีกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อยกับทุกคนนะครับก็คือผู้ชายก็ พูดครับผู้หญิงก็พูดค่ะนะครับก็ควรจะมีกิริยาสุภาพที่เรียบร้อยนะครับกับทุกคนนะครับ ข้อ5รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับไม่เอาแต่ใจตนเอง นะครับข้อ6มีน้ำใจรู้จักการแบ่งปันและเสียสละให้ผู้อื่นนะครับข้อนี้สำคัญนะครับเราต้องมีน้ำใจรู้จักการแบ่งปัน นะครับอาจจะ ซื้อขนมมาอาจจะมีการแบ่งให้น้องให้พี่บ้างนะครับไม่เก็บไปกินคนเดียวนะครับควรจะแบ่งปันกัน นะครับ ข้อต่อไปช่วยครอบครัวแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว ข้อต่อไปรู้จักการให้อภัยไม่ทะเลาะเบาะแว้งข้อนี้สำคัญนะครับรู้จักการให้อภัยกันสมมุติว่าเรามีน้องนะครับหรือมีพี่นะครับถ้าเราเป็นพี่แล้วควรรู้จักการให้อภัยนะครับ ก็อีกอย่างนึงคือไม่ควรทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับถ้ามีปัญหากันก็คุยกันนะครับค่อยๆคุยกันนะครับ ข้อที่9นะครับแสดงความรักต่อกันเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือลูกต้องเคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และผู้ใหญ่ในบ้านนะข้อนี้สำคัญมากนะครับ อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยนะครับเราลองเคารพไงคือ อาจจะสวัสดีพ่อแม่นะครับก่อนมาโรงเรียน แล้วก็อาจจะกลับบ้านนะครับสวัสดีพ่อแม่นะครับ หรือผู้ใหญ่ในบ้านเช่น ลุงป้าน้าอาตายายนะครับควรสวัสดีทุกคนเลย นะครับอันนี้คือการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว ต่อไปครับ สรุปนะครับการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัวก็คือนะครับ การมีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันนะครับของสมาชิกในครอบครัวนั้นนะครับอาจจะทำให้ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่น สมาชิกในครอบครัวรู้สึกมั่นคง และภาคภูมิใจในครอบครัวของตนเองนะครับสามารถพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง ตนเองนะครับให้ดำรงชีวิตในสังคม ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขนะครับ ต่อไป การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับสำคัญเพราะว่าเรามาโรงเรียนเนี่ยนะครับเราต้อง มีเพื่อนรู้จักเพื่อนนะครับเช่นเพื่อนในห้องนะครับหรือ เพื่อน ต่างห้องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับถือว่านักเรียนควรจะมี นะครับเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับ พูดคุยกับเพื่อนด้วยอารมณ์ที่อาจแจ่มใสใบหน้ายิ้มแย้ม ควรใช้คำพูดที่สุภาพนะครับ ข้อต่อไป ปฏิบัติตนกับเพื่อนต่างเพศอย่างเหมาะสมสมมุติว่าเราเป็นผู้ชายนะครับเพื่อนต่างเพศคือผู้หญิง เพศหญิงก็คือเพศที่อ่อนแอกว่าเราก็ควรจะ ปฏิบัติตนให้เหมาะสมนะครับไม่เล่นกันด้วย รุนแรงนะครับก็ควรจะเล่นกันหรือหยอกล้อกันด้วย ที่มันเหมาะสมนะครับ ข้อ3นะครับรู้จัก เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเมื่อเพื่อนทำพลาดนะครับ ควรพูดให้กำลังใจนะครับไม่ควรที่จะเยาะเย้ยเพื่อนนะครับควรที่จะให้กำลังใจกัน นะครับไม่ควรเยาะเย้ยถากถางกันนะครับ ข้อต่อไป มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการทำงานกลุ่มหรือทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ตรงนี้นะครับอาจจะเช่นคุณครูอาจจะให้นักเรียนเนี่ยทำงานกลุ่ม หรือกิจกรรมนะครับนักเรียนควรที่จะมีการแบ่งหน้าที่กัน นะครับ ใครที่รับผิดชอบหน้าที่ไหนก็ทำไปนะครับก็คือรับผิดชอบ ใน หน้าที่ของเราเองนะครับก็คือควรจะ ทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับข้อต่อไป รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น นะครับของเพื่อนไม่เอาความคิดของตนเองเป็นหลักหรือเป็นใหญ่ข้อนี้สำคัญนะครับสมมุติว่าเราทำงานกลุ่มนะครับมีกลุ่มอยู่5คน นะครับ เราเป็นหัวหน้านะครับเช่นเราเป็นหัวหน้าเราก็ควรจะยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะครับเราไม่ควรจะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะครับเราต้องรู้จัก ยอมรับฟังของเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็มาคุยกันนะครับตรงนี้ สำคัญนะครับ ต่อไป มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปันให้เพื่อนข้อนี้ก็สำคัญนะครับก็คือควรจะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันให้เพื่อน นะครับ ข้อต่อไป ให้ ความช่วยเหลือเมื่อเพื่อนเดือดร้อนตรงนี้นะครับ สำคัญมากเลยนะครับเมื่อเพื่อนเดือดร้อนเช่นอะไร ไม่มีปากกานะครับเรามี2ด้ามนะครับอาจจะให้เพื่อนยืม นะครับประมาณนี้นะครับควรจะช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนตรงนี้นะคือในทางที่ดีนะครับในทางที่ไม่ดีก็ไม่ควรช่วยนะครับ ข้อต่อมา ไม่เล่นกับเพื่อนรุนแรงนะครับไม่รังแกเพื่อนไม่เอาเปรียบเพื่อนและไม่ล้อเลียนเพื่อนนะครับตรงนี้ก็ ควรจะไม่เล่นที่มันรุนแรงเกินนะครับไม่แกล้งเพื่อนนะครับ ไม่เอาเปรียบเพื่อน นะครับแล้วก็ไม่ควรล้อเลียนเพื่อน ข้อต่อมาขอโทษเมื่อตนเองทำผิด นะครับต่อเพื่อนและรู้จักให้อภัยเมื่อเพื่อนทำผิดพลาด ข้อสุดท้ายนะครับมีความจริงใจไม่โกหกหรือหลอกลวงเพื่อนนะครับ นี่คือ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน ต่อไปครับ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับบุคคลอื่น ในชีวิตประจำวันนะครับนอกจากสมาชิกในครอบครัวของเรานั้นนะครับและก็เพื่อนแล้วนะครับเราต้องพบเจอกับบุคคลที่เราไม่รู้จักนะครับหรือที่เรารู้จักก็มีนะครับการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับบุคคลอื่นนะครับจะทำให้เราเนี่ย รับความรักนะครับและก็ชื่นชมซึ่ง เราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ นะครับ ข้อ1นะครับควรจะยิ้มแย้มแจ่มใสทักทาย คนที่รู้จักนะครับไม่ทำหน้าบึ้งตึง ข้อที่2นะครับควรใช้คำพูดที่สุภาพนะครับอ่อนหวาน ไม่ควรที่จะใช้คำหยาบคาย นะครับหรือก้าวร้าวกับผู้อื่น นะครับข้อต่อไป ควรจะแสดงกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อย นะครับ ให้ความเคารพผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า และรู้จักเกรงใจให้เกียรติผู้อื่น ข้อ4นะครับไม่เอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวกับผู้อื่น ควรจะมีน้ำใจช่วยเหลือผู้ที่อ่อนแอกว่า นะครับข้อที่5มีความอดกลั้น รู้จักระงับความโกรธและให้อภัย ผู้อื่น6นะครับรู้จักกล่าวคำขอบคุณขอบใจ และก็ขอโทษกับผู้อื่นจนเป็นนิสัย นะครับ ก็จากที่ นักเรียนได้ เรียนนะครับในเรื่องการรักษาสัมพันธภาพกับ ครอบครัว นะครับการรักษาสัมพันธภาพกับ เพื่อนนะครับแล้วก็การรักษาสัมพันธภาพกับ ผู้อื่น นะครับใน คลิปวิดีโอที่2นะครับคุณครูก็มี กิจกรรมการเรียนรู้นะครับท้ายบทนะครับมาให้นักเรียนนะครับได้ทำกันนะครับคุณครู ก็ มีคำชี้แจงให้เรียนนะครับก็คือคำสั่งก็คือนะครับเมื่อนักเรียนอยู่บ้านนะครับนักเรียนนะครับมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับตรงนี้นะครับก็ อยู่ใน หัวข้อนะครับของ การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับสมาชิกในครอบครัว ตรงนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างนะครับว่านักเรียนเนี่ยเมื่อนักเรียนอยู่บ้านนะครับนักเรียนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างก็คือที่นักเรียนสามารถทำได้นะครับตรงนี้นะครับ นักเรียนไม่ต้องเขียนลงมาก็คือให้นักเรียนเนี่ย ถ่ายภาพนะครับถ่ายภาพว่านักเรียนเนี่ย ทำอะไรบ้างนะครับในตอนที่นักเรียนเนี่ยอยู่บ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ นักเรียนก็ เรียนอยู่บ้านนะครับแล้วก็เมื่อเรียนเสร็จเนี่ย เขาเรียกภาระหน้าที่เนาะของนักเรียน มีอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นกวาดบ้านถูบ้าน ครับล้างจาน ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็ทำกิจกรรมอะไรนักเรียนก็ถ่ายภาพมาเสร็จแล้วนะครับก็ ส่งให้นะครับคุณครู ประจำชั้นนะครับเสร็จแล้วคุณครูประจำชั้นแล้วก็อาจจะ เก็บภาพนะครับที่นักเรียนทำกิจกรรมเนี่ยรวบรวมส่ง คุณครูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนักเรียน ก็ ดูนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายวีดีโอมาถ่ายภาพมานะครับแล้วก็ส่งคุณครูประจำชั้น นะครับ ในคลิปวิดีโอที่2นี้นะครับหวังว่านะครับนักเรียนก็ได้เรียนนะครับ อย่างขมักเขม้นแล้วก็ตั้งใจเรียน ในทุกวิชานะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาเนี่ยนะครับก็เป็นวิชาที่ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับก็ อยากให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับในตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด ผู้ป่วยนะครับก็เพิ่มขึ้น เยอะเลยนะครับก็ตอนนี้นักเรียนก็ ต้องเรียน on hand on demand อยู่บ้านนะครับออนไลน์ นะครับตรงนี้ก็เมื่อเรา ได้เปิด เรียนใหม่นะครับเราก็จะคุณครูก็จะมา สอนนักเรียน ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าตรงไหนนักเรียนนะครับ ไม่เข้าใจนะครับนักเรียนสามารถนะครับดูคลิปวิดีโอ ย้อนกลับไปได้อีกนะครับ ถ้าใครดูแล้วนะครับก็ เข้าไปดูในวิดีโออาจจะเข้าไปกดไลค์นะครับ ให้วิดีโอคุณครูด้วยนะครับ เพื่อที่คุณครู จะได้มีกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอใน สัปดาห์ต่อไปนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็หวังว่านักเรียน ก็ขอให้นักเรียนนะครับเรียน อย่างมีความสุขนะครับ ปลอดภัยไร้โรคนะครับแล้วก็ มาพบกันใน สัปดาห์ต่อไป วันนี้ก็สวัสดีครับ